ดูสิอุ้ย
ทุกคนเป็นไงสวยยังเหมือนผลไม้เคลือบน้ำตาลเลย
ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจดูจบอยากกินอันไหนคอมเมนต์เลยครับ ไม่ใช่คอเป็ดนี่คออีลาฟยาวมากเหมือนของปลอมเลยอะตรงๆเลยนะว่าทุกอันอร่อยจริงๆแต่ว่ามันมีความแบบชอบไม่ชอบต่างกันหอมหวานคล้ายๆแบบ นมตาหมีที่หวานโอ้โห มาเลขเข้ามาเลขเข้ามานี่ขนมอาหารจีนนะนี่อ้วนนี่ไปนะข้ามฟากนั่งเรือสำเภานะมาเสือผึงมองใบแล้วก็ขนมพวกนี้นะกอบเอามาขายเต็มไปหมดเลยนี่มาดูมาดูเอาอีหนูมาแล้วมาดูอ้วนเนี่ยมีขนมนี่นะนมนี่อร่อย
อุ้ย ขันติ อุ้ยขันติเล่นอะไรเนี่ย
โอ้ ทางแม่ วันนี้เนี่ยอ้วนจะเป็นคงจริงหนึ่งวันเพราะว่าอ้วนเนี่ยมีขนมอาหารจริงแปลกๆที่หลายๆคนเนี่ยอยากลองแล้วก็ไม่เคยลองวันนี้อ้วนจะมาลองให้ทางแม่ได้ลองไงตอนนี้ชุดได้แต่หน้าแม่เนี่ยยังไม่ได้เดี๋ยวอ้วนจะแต่งให้เป็นคงจริงนะทุกคน
แต่งแต่สวยนะลูก
ได้เลยนี่ติดตรงนี้สองข้างคิ้วเป็นมงกุฎของบางหน้าเราจะต้องโค้งเพื่อรับกับสภาพแวดล้อมนี่คิ้วเนี่ยจะต้องโค้งแบบดังคังสองคิ้วแบบโอ้มังกรหน้าตาต้องหลับตาหลับตาตาเนี่ยจะต้องมีความแดงแดงแบบโค้งจริงนี่นะดูสิ
ทุกคนเป็นไงสวยยัง
สวยสวยมากเลยทุกคนต้องเที่ยวขึ้นแบบ360องศาต่อไปลืมตาว้าย
เร็วๆนะขันติแม่หิวแล้วแม่อยากลองจังเลย
เดี๋ยวได้ลองเดี๋ยวได้ลองเติมไฟเสน่ห์
อุ้ยแล้วปากล่ะ
อุ้ยเดี๋ยวว่าลืมปากจะต้องแดงดอกกุหลาบแรกแย้มไม่ปากสิ สวยที่สุด
ทุกคนคอมเมนต์ด้วยนะว่าแม่สวยที่สุด
ใช่แล้ว ตอนนี้อ้วกก็เป็นคงจริงเต็มตัวแล้วพูดสวัสดีแบบจริงสิ
เอากระจกมาส่งให้แม่ก่อนไหม
ไม่ได้เดี๋ยวจบคลิปค่อยดู นี่ห่าวนี่ห่าวมาสวัสดีทุกคนและตรงนี้คุณแม่เป็นคงจริงเหมือนอ้วแล้ว
หยิบขนมให้อ้วนสิ
โอ้จ้าพูดแบบจริงแล้ว
อาติหยิบขนมมาสิว่าขนมจีนมีอะไรมาโอ้ยเยอะแยะไปหมดว่ากินไม่ถูก
นี่ เรามากินอันนี้กองอันนี้เขาบอกว่าเป็นข้าวหมูตุ๋นจีน
อุ้ยอาติมันไม่เสียไปแล้วหรือ
ไม่อ่ะมันเป็นแบบถ้วยร้อนทุกคนรู้จักแต่ว่าอันนี้เป็นแบบข้าวไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว เทข้าวลงไป เทน้ำลงไป
โอ้ยอาติสมัยนี้มันเท่จริงๆนะสะดวกสบาย
และว่าก็จะใส่ซอสเอาน้ำเติมเลยเอามา
โอ้ มา
มาไม่ใช่มา
อาติแล้วมันจะร้อนยังไงล่ะ
โอ้เดี๋ยวมันก็มีฟังขึ้นมาพอมีฟังขึ้นมาเราก็รีบปิดมังลองเดือกแล้วมา มาแล้วมาใส่ลงปลาและปิดเลยอังแรกทั้งฮูลู
มันเหมือนผลไม้เคลือบน้ำตาลเลย
ใช่แล้วเป็นอัน1 2 3 4 17 บาท
แล้วม้าจะกินได้ไหมเนี่ย
ฟันน่าจะหัก
โอ้
มาเคยกินซากของผลไม้ไหม <laughs> ทุกคน มีความเปรี้ยวแล้วก็เป็นน้ำตาลแบบ ติดฟันลองกินอันเล็กก่อน
ทำไมผลไม้ของเมืองจีนมันแข็งอย่างนี้
ระวังฟันหักนะมา ไอ้ดังก๊อกนี่คือฟันใช่หรือเปล่า ถามว่าอร่อยไหมเหมาะกับการอมไม่เหมาะกับ
โอ้ เปรี้ยว เปรี้ยว
อังต่อไปมาอยากกินออนไลน์
โอ้มาอยากกินนี่เหมือนไส้กรอกบ้านเราไหมเนี่ย
ใช่ใช่นี่ไส้กรอกหมู11 บาทน่ารักตะมุตะมิ
แปลกนะทำไมมันไม่เสียละอาติเอ้ย
ติก็มารู้
มาว่ากินแล้วท้องมันจะเสียไหมอาติเอ้ย
<laughs> เขาทำมากิน เฮ้ยมันเหมือน
อาติ
มันอร่อย มาเราสุภาพเผ็ดมาสบายแต่เนี้ยมันแบบกลมกล่อมทุกคน เหมือนแบบยำฮอทดอกก็จะเป็นแบบนี้ มีแบบ มีความพริกรอบๆแต่ว่าไม่เผ็ดนะอร่อยเป็ดย่างมาล่าอันละ11 บาทนี่จะเป็นแบบเนื้อเป็ดที่ไม่เน่า กินแล้วนะ
อาติดูมัน กลิ่นแปลกๆนะ
โอ้มาแต่เขาว่าเก่งนะ มันก็ไม่เสียจริงหรอกทุกคน ความเหนียวระดับ10เผ็ดปรุงรสราดซอสอันนี้9 บาท
นะ ถูกใจมากแล้ว
โอ้อันนี้อร่อยเหรอมีความรวมตัวกันเป็นก้อนเลย
เป็นไงเป็นไงอาติอาติอร่อยไหม
เหมือนหอยลายกระป๋องบ้านเราจะเป็นปลาเป็กลกเป็กย่าง19 บาทโอ้โหฟาดหัวโจรโจรสลบ
เป็นพัดได้เลยนะ ว้า
ตะดา
ว
ย ไม่ใช่คอเป็ดนี่คออีลาฟยาวมากอุ้ยแม่ชิ้นใหญ่กว่าลูกอีกอะ
ตึง
กลิ่นมันก็คือแบบ
นะ
ชน
มาไม่กล้ากิน
อ่า ฮะ
กินดีนะอาติเอ้ย
ก็โอเคอยู่นะดีอ่ะ กระดูกเยอะมาก
กินเป็ดแล้วมาอยากกินไก่บ้าง
เขาชอบทำลกเผ็กนะอ่ะนี่เลยไก่นี่คือ
มันอะไรล่ะอาติเอ้ย
ตีนไก่รสผักดอง
โอ้ยชื่อก็น่ากลัวแล้วอาติแม่กลัวจังเลย
ตีนไก่รสไก่ดอง28 บาทนี่ดังนางโอ้โห โอ้โห ทุกคง กินก็คือรสเหมือนผักดองเลยอ่ะ
ที่เหงือก ก็ได้อยู่นะ
แล้วกรุบอะ ว่าถูกใจอามะนี่มีอีกอันหนึ่งเป็นตีนไก่รสพริกดองไป โอ้โห อันนี้มีพริกดองมาให้ตัว พริกประเทศเขาเป็นแบบนี้เหรอ
เหลือเกิน
อันนู้นจะค่อนข้างเค็มเข้มข้นกว่า อันจะเปรี้ยว
อันนี้เปรี้ยวๆแล้วเค็มแต่กินกับข้าวต้มเหมาะนะอาม่า
หน้าอาม่า
เอ้ยเหมาะนะ
ไม่ใช่ฉันเป็นลูก
เหมาะ
นี่เป็นไข่นะทุกคนนี่ เหมือนของปลอมเลยอะ ปุ๊ด
โอ้
คนว่าด้านใน
เด้งดึงเด้งดึงโอ้ย
เป็นไข่ที่มีความสู้มือมาก
เด้ง
เฮ้ย
กินหนุบหนับเหนียวนุ่ม
ไข่แดงยังมีความแบบ ฉ่ำอยู่อ่ะปรุงรสเผ็ดเปรี้ยว9 บาท คงใส่แว่งนี้น่าจะเป็นคงทำรูปร่างเหมือนช้างเลย เป็นยังไง
เหมือนเห็ดหูหนู เห็ดหัวหนูที่
เห็ดหูหัวหนูคือเห็ดหัวหนูทุกคน
เห็ดหัวหนูที่ดำๆที่เขาเอามาผัดนะมันจะเหนียวเหมือนกันที่เขาเอามาดอง
เห็นภาพแล้ว อ๋อ เป็นบุกทุกคนอุ้ย9 บาทเอง
ว้า
ถูกมาก
ว
ทำเหมือนเราขายเนาะไม่ได้ขายนะทุกคนสั่งหามา อุ้ย แนะนำกินกับข้าวต้มข้าวต้ม1ถ้วยเท่ากับอันนี้1ชิ้นเล็ก
อาติเอ้ยไม่มีของหวานบ้างเลยเหรอมาเผ็ดแล้วนะ
มีนะทุกคนนี่เลยของจริงจริงๆของไทยก็มีนะแต่อันนี้เป็นแบบของสตรอเบอรี่อบแห้ง43 บาท อุ้ยอุ้ยวะ อันนี้บ้านใครเรียกสัตว์อ๋ออันนี้สับปะรดมันเป็นรสรวมแม่
มีความอร่อยอยู่ในตัวกรอบ ฟังนะเสียงกรอบ
เปรี้ยวหวานสาหร่ายทะเล10 บาท เอาสิเป็นสาหร่ายแบบน้ำๆเนื้อๆเลยเดี๋ยวลองมากินกังนะ
โอ้
โอ้ยเป็นสาหร่ายหมดเลยอ่ะ
ว้า ว สาหร่ายดอง มะว่าสาหร่ายดองนั้นเนี่ย
อร่อยกรุบๆแบบ อร่อยนะแล้วดูอ่ะกินสะดวกด้วย10 บาทเอง มันฝรั่งมินิตอนแรกนึกว่ามันเป็นไข่นะทุกคนมันกลมๆเหมือนกังนึกว่าไข่นกกระทา
อืม ทุกคนมันเทศบ้านเรานี่เอง
นิ่ม มันคือมันฝรั่ง
มันฝรั่ง
เค็ม โอ้พระเจ้าโอ้
เต้าหู้ถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองรสดั้งเดิมตอนแรกฉันนึกว่ามันเป็นเนื้อคนใส่แว่งนี้นะทุกคน โอ้ เป็นเต้าหู้ที่มีความแบบ กระดักกระดักแบบป๊อกป๊อกอย่างเงี้ยไม่ได้นุ่มๆอ่ะ
แข็งไม่ละมุน
อังต่อไปไส้กรอกเต้าหู้พูดตรงๆเลยนะว่าทุกอันอร่อยจริงๆแต่ว่ามันมีความแบบชอบไม่ชอบต่างกัน
อืม
เป็นเนื้อแน่นๆ
แต่ก็เหนียวดีนะเหนียวนุ่ม
แต่นมแดงในตำนานจัน หอมหวานคล้ายๆแบบ นมตาหมีที่หวาน อร่อย อังนี้34 บาทนมแดงในตำนาน อ่ะต่อไปคือรากบัวทุกคนรสเป็ดย่างรากบัวรสเป็ดย่าง9 บาท
อืม กรอบเหมือนผักกาดดอง
อังหมูดอหมูเชียงล่า36 บาท โอ้ย มา
อืม
อร่อยแม่อาม่าลืมอะไรหรือเปล่านี
อร่อยนะ โอ้โห
่ มาลืมแล
มาลื้มข้าวเลยโอ
ว โอ้้
อืม อืม
ข้าวนิ่มด้วย
ข้าวนิ่มมาก
อร่อยมากอันนี้ทุกคนที่ทุกคนรอคอย ตีนไก่รอคอย
ตีนไก่
โอ้โห อุ้ยอุ้ยเหมือนจับของเล่นเลยดีฉันคือตีนไก่ทรงมันเป็นแบบไก่ประเทศเขาตีนยาวเนาะ โอ้ มันลื่นๆอ่ะ
อืม
ทุกคนเหมือนติดกินของปลอมอ่ะ มันอร่อยแต่แบบ มันไม่สามารถเอาเข้ากลืนเข้าไปได้ หนัง
เหมาะสำหรับเล่นกลเล่นกล
แต่ว่ากินยากนิดนึงไม่นี้จะกินยากเลยเฉาก๊วยในตำนานเป็นเฉาก๊วยน้ำผึ้ง เนื้อเป็นพุดดิ้งแบบพุดดิ้งเลย
พระราดน้ำผึ้งลงไป ว้าว อร่อย หวานหนึบหอมน้ำผึ้ง
ของคาวมาเยอะไงพอเจอของหวานดีเลย
อร่อยอร่อย
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับการรีวิวขนมจีนแบบคงจริงแบบเรานะครับจีนเตี้ยเลย
โอ้โห
<laughs> คลิปนี้นะครับใครอยากไปหาลองก็ไปหาลองได้ตามแอปต่างๆเลยนะครับมีที่เขาขายกันทั่วไปเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับว่าแบบเฮ้ยแกมีอาหารจีนแปลกๆดีด้วย
ลาไปก่อนนะ
แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
คลิปหน้า
ตกใจ